สวัสดีครับท่านผู้ชมพวกผมช่องแม่ศรีนวลชวนไปวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูเก้าอี้ตัวนี้ครับ ที่ผมเคยทำผ่านมาแล้ว แต่นี่ว่า เราไม่ได้ทาสี นะฮะ ไม่ได้ทาสีพอมันไปโดนน้ำมันจะขึ้นราแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับครับ ราดำๆเต็มไปหมดเลย เนี่ย ฮะ ถ้าเราไม่ทาสีมันจะมีราขึ้นดำๆเพราะไม้พวกนี้ถ้าเกิดมีราขึ้นแล้วดำๆงี้มันแก้ไขยากครับ เพราะว่ามัน ราเข้าไปในเนื้อในของไม้แล้ว มันก็แก้ไขยากนอกจากเราก็ขัดให้มันละเอียด แล้วก็ทาสีทับไปเลย ทาสีอย่างอื่นนะคือเป็น สีเขียวสีแดงหรือสีอะไรก็ช่างทาทับไป มันก็จะกลมกลืนไม่มองไม่เห็นเชื้อรา ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับ แต่ผม ก็จะขัดแล้วก็ ทาสีใสอ่ะสีเงาใส ก็ดูเอาแค่ที่มันทำได้นะท่านผู้ชมครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับท่านผู้ชมครับ ขัดก็ได้ประมาณนี้ นี่ครับคราบดำๆก็ยังพอมีอยู่หลงเหลืออยู่ นะครับ เดี๋ยวเราก็ ขัดด้วยกระดาษทรายขัดด้วยมืออีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเอาคราบดำๆที่เป็นเชื้อรานี่ออก แต่มันกินเข้าไปเนื้อในของไม้แล้วคงออกยากครับท่านผู้ชมครับแก้ไขได้ ก็ได้ตามที่แก้ไขได้อะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดู จะขัดได้แค่ไหน มันจะได้ขาวได้แค่ไหน นะครับ ขอดูขั้นตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ รามันขึ้นเก้าอี้ก็ขัดได้แต่เท่านี้แหละครับท่านผู้ชมเอ้ยนี่ครับ ตามสภาพครับเพราะรามันยังไงก็ทำยากขัดยาก มันไม่ได้ออกง่ายๆนะท่านผู้ชมครับเนี่ย ตามสภาพได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็มาทาสีทับไปอีกทีหนึ่ง นะ ตามสภาพนะท่านผู้ชมแค่นี้แหละ พอรามันเข้าเนื้อในไม้ไปแล้วมันทำอะไรยาก ไปเดี๋ยวเราไปดูการทาสีต่อไป พอตัวนี้ทำขึ้นมาแล้วสีไม่ได้ทา พอมันไปโดนน้ำปุ๊บมันก็จะราขึ้นแล้วเราก็มาแก้ไข ไปดูการทาสีครับ ครับท่านผู้ชมครับทาสีเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ เก้าอี้เก่าขึ้นราเรามาเอามาทำสีใหม่ ที่จริงไม่ใช่ว่าทำสีใหม่คือ ของเก่าอ่ะ ไม่ได้ทำสีมาพอดีมันโดนน้ำมาขึ้นราแล้วผมก็เลยเอามาขัดสีชวีวันใหม่ ก็ได้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณขนาดนี้ เก้าอี้เล็ก ไม่ได้ทาสีโดนน้ำขึ้นรา ก็เอามาทำสีซะ ขัดราก็จุดด่างดำมันก็พอมีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับพอรายังไงมัน ขจัดไม่หายอยู่แล้ว ก็ได้ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ